อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เจ้าของแมนซิตี้ส่งข้อความหลังแข้งเรือใบชูโทรฟี่พรีเมียร์ลีก ชีคมันซูเจ้าของสโมสรแมนซิตี้ส่งข้อความแสดงความยินดีต่อความสำเร็จของขุนพลเรือใบสีฟ้าที่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้เป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกัน ชีคมันซูส่งข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ชื่นชมความสำเร็จลูกทีมหลังสิ้นเสียงนกหวีดยาวเกมเปิดบ้านต้อนรับเชลซีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยทีมเรือใบสีฟ้าสานต่อชัยชนะได้จากประตูโทนของฮูเลียน อัลวาเรสนาทีที่ 12 ซึ่งโคพาเมอร์ผ่านบอลให้กองหน้าอาร์เจนตินหลุดเข้าไปสับไก่ อย่างไรก็ดีแมนซิตี้ได้แชมป์ลีกเมืองผู้ดีไปก่อนแล้วตั้งแต่วันเสาร์เนื่องจากอาร์เซนอลทีมรองจ่าฝูงบุกไปแพ้ฟอเรสต์ 1-0 หมดสิทธิ์เก็บแต้มไล่จี้โดยดาวเตะทีมมาเศรษฐีพากันมารวมตัวในสนามดูเกมดังกล่าวร่วมกันและได้เห็นในจังหวะที่โอวูยินี่กระทุ้งให้เจ้าป่าคว้า 3 แต้มไปครองในท้ายที่สุด เราขอแสดงความยินดีกับแมนซิตี้ ที่คู่ควรต่อการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของอังกฤษเป็นครั้งที่ 3 ติดต่อกันเราขอแสดงความยินดีกับนักเตะทุกคนและสตาฟโค้ชภายใต้การนำของเป๊ป กัวร์ดิโอลารวมถึงแฟนบอลของสโมสรในทุกๆที่เฝ้ารอการได้เห็นสโมสรประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในทุกๆทัวร์นาเมนต์ ชีคมันซูทวิต ถึงขณะนี้แมนซิตี้ยังเหลือโปรแกรมในพรีเมียร์ลีกให้ลงเล่นอีก 2 นัดโดยจะเป็นการออกไปเยือนไบรตันและเบรนท์ฟอร์ดก่อนฟาดแข้งในนัดชิงชนะเลิศอีก 2 รายการกับแมนยูไนเต็ดในศึกเอฟเอคัพที่สนามเวมบลีย์ต่อด้วยการบู๊กับอินเตอร์มิลานในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกที่อิสตันบูลในสัปดาห์ต่อมา เออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าดาวซัลโวของแมนซิตี้ออกมายืนยันว่าการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกคือความทรงจำที่จะอยู่ในหัวของตัวเองไปตลอดชีวิตหลังเกมฉลองที่เปิดบ้านชนะเชลซี 1-0 กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์เพิ่งย้ายจากดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าในซัมเมอร์ที่ผ่านมาและพวกเขาก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ทันทีตั้งแต่ฤดูกาลแรก ยังเหลืออีก 4 เกมให้ลงเล่นในฤดูกาลนี้และมีจำนวนที่จะเพิ่มสกอร์เพิ่มขึ้นจากตอนนี้ที่ทำได้ 52 ประตูในซีซั่นแรก มันไม่จริงผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยผมมีความสุขมาก นี่คือความทรงจำที่ผมจะจดจำไปตลอดชีวิตผมไม่รู้จะพูดอะไรดี มันพิเศษผมจะสนุกกับวันนี้มันวิเศษมาก ฤดูกาลแรก 36 ประตูกับแชมป์พรีเมียร์ลีกและ 2 เกมสุดท้ายที่จะมาถึงมันไม่เลวเลย ด้านจอห์นสโตนกองหลังแมนซิตี้กล่าวว่า มันเหมือนเกินจริงเมื่อคิดว่านี่คือแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 5 ของผมนี่คือหนึ่งในเรื่องที่สุดยอดมากการที่เราได้เล่นในแต่ละบทบาท ผมมักพบว่ามันยากที่จะพูดเกี่ยวกับตัวเองผมพยายามจะทำให้มันต่อเนื่อง เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้เปิดใจ การพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ 5 จาก 6 ปีหลังสุดเป็นสิ่งที่พิเศษ พร้อมให้เครดิตคู่แข่งและอาร์เซนอล เป๊ปพาทีมป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ หลังอาร์เซนอลทีมรองจ่าฝูงพลาดท่าพ่ายกับฟอเรสต์ในนัดล่าสุด ก่อนได้ฉลองแชมป์กับแมนซิตี้ในบ้าน หลังจบเกมชนะเชลซี 1-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เรารู้ว่าเราทำในสิ่งที่พิเศษ การจะได้รับการยกย่องว่าเป็น1ใน 10 ทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เราจำเป็นจะต้องคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ผู้คนจะบอกว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบกับช่วงเวลาของเราที่นี่ แต่การได้แชมป์ลีก 5 จาก 6 ปีมันเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ ทุกคนรู้ดี ทุกสโมสรอื่นก็รู้ดี เมื่อคุณคว้าแชมป์ลีกได้ 3 สมัยติดต่อกัน นั่นหมายถึงการเล่นที่มีความคงเส้นคงวา โดยเฉพาะการต่อสู้กับลิเวอร์พูล และปีนี้กับการต่อสู้กับอาร์เซนอล ผมต้องยกเครดิตให้กับคุณภาพของคู่แข่งของเรา เควิน เดอบรอยน์กองกลางคนสำคัญของแมนซิตี้ยืนยันว่าทุกคนในทีมทำงานหนักทุกวัน ก็เพื่อสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก พร้อมฉลองแชมป์ด้วยการชนะเชลซีในบ้าน 1-0 แมนซิตี้การันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกัน และเป็นการคว้าแชมป์ลีกครั้งที่ 5 จาก 6 ปีหลังสุด ตั้งแต่จบเกมกับอาร์เซนอลเมื่อคืนวันเสาร์แล้ว คุณทำงาน 11 เดือนเพื่อดูสิ่งนี้ มันเป็นวันที่จะได้ฉลองกับแฟนๆและครอบครัวมันวิเศษมาก ผู้คนคาดหวังให้เราชนะเยอะๆ แต่เราทำงานในทุกๆวันก็เพื่อสิ่งนี้ ผู้คนเสียสละอย่างมากเพื่อทีม มันยากกว่าด้านร่างกาย มากกว่าเรื่องจิตใจซะอีก เพราะคุณต้องเดินหน้าต่อไป ผมอยู่ที่นี่มา 8 ปี ที่นี่คือบ้านของผม เราแค่พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมแค่ต้องการทำให้ดีเท่าที่ผมจะทำได้ และเล่นฟุตบอลให้ดี ผมต้องการชนะมากกว่านี้และเดินหน้าต่อไป มันเป็น2เกมในตอนนี้ที่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ความสำเร็จขั้นสุดยอด 3 แชมป์ที่แมนซิตี้มีสิทธิ์ทำได้ อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแบบที่ไม่มีใครคาดคิด กับการที่ยอดกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาอาจอำลาทีมกระทันหัน เมื่อเจ้าตัวเผยว่าไม่ขอรับปากว่าจะทำงานนี้ต่อในฤดูกาลหน้า แมนซิตี้เช็คบิลแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แล้ว1รายการ โดยเป็นการครองแชมป์ถึง 3 ปีซ้อน และเป็นสมัยที่ 5 จาก 6 ปีหลังสุด ภายหลังรองแชมป์อย่างอาร์เซนอลพลาดท่าแพ้ทีมหนีตายนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 เมื่อวันเสาร์ ส่งผลให้แต้มขาดลอยแล้ว ทั้งที่แมนซิตี้ยังไม่ทันลงเตะกับเชลซีคืนวันอาทิตย์ ถัดจากแชมป์ลีกและแมนซิตี้จะชิงชนะเลิศเอฟเอคัพกับแมนยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 3 มิถุนาตามด้วยการชิงแชมเปี้ยนส์ลีกกับอินเตอร์มิลานในวันที่ 10 มิถุนา โดยหากทำสำเร็จทั้งหมดก็จะเป็นทีมอังกฤษรายที่ 2 ถัดจากแมนยูไนเต็ดที่คว้าทริปเปิลแชมป์ได้ อย่างไรก็ตามเป๊ปเผยก่อนทราบผลว่าอาร์เซนอลได้หยิบยื่นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทีมของตนว่า แน่สุดเราต้องทำให้ได้ และคุณค่อยมาถามผมอีกทีว่าผมรู้สึกยังไงและคิดแบบไหน เมื่อถามว่าการก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด 3 แชมป์จะทำให้เขาหมดความท้าทายกับงานที่เอติฮัดสเตเดียมหรือไม่ เป๊ปกล่าวว่า เรามี 3 เกมสำคัญที่เหลือ เราต้องจัดการทั้งหมดทุกแชมป์ คุณจะมาบอกว่าคู่แข่งของเราแมนยูเป็นงานง่ายของเราหรือเปล่า แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับทีมจากอิตาลีที่แม้หลายฝ่ายจะไม่ได้ยกให้เป็นทีมเต็ง ตอนนี้ผมกำลังคิดแค่เรื่องเหล่านี้ หลังจากนั้นแน่นอนถ้าเราทำสำเร็จผมจะบอกคุณเอง แม้อดีตนายใหญ่บาร์ซ่าจะเหลือสัญญาถึงปี 2025 แต่คาดว่าบอร์ดบริหารแมนซิตี้จะตามใจเป๊ปทุกอย่าง รวมถึงการฉีกสัญญาให้เป็นอิสระ หากนำทีมคว้า 3 แชมป์ได้สำเร็จในท้ายที่สุด ไคลวอลเกอร์ฟูลแบ็กชาวอังกฤษของแมนซิตี้มั่นใจ ทัพเรือใบสีฟ้าสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ แม้เกือบตลอดทั้งซีซั่นจะไล่ตามอาร์เซนอลมาตลอด แต่ก็สามารถแซงหน้าเข้าช่วงโค้งสุดท้ายได้อย่างสุดยอด แมนซิตี้การันตีแชมป์ลีกแน่นอนแล้วหลังอาร์เซนอลสะดุดขาตัวเองพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยในเกมกับเชลซีนั้น เป๊ปเลือกที่จะ rotation ทีมด้วยการส่งผู้เล่นสำรองลงสนาม และก็ยังสามารถเฉือนเชลซี 1-0 ได้สำเร็จ วอลเกอร์กล่าวว่า เราเชื่อมาตลอดว่าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้ นักเตะกลุ่มนี้มีความเป็นมืออาชีพและเป็นผู้ชนะ ภารกิจเรายังไม่จบ เรายังมีเกม FA คัพที่จะพบกับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง จากนั้นก็แชมเปี้ยนส์ลีกเราจะฉลองในค่ำคืนนี้ และจากนั้นเราก็จะพยายามเตรียมความพร้อมเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ การคว้าทริปเปิลแชมป์เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ พอที่จะพูดได้ว่าเราก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลในศึกพรีเมียร์ลีก เราต้องเอาชนะสิ่งนี้ให้ได้ และการก้าวไปสู่ความสำเร็จแบบนั้น มันทำให้เราสามารถเริ่มพูดเกี่ยวกับการเป็นหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพรีเมียร์ลีกได้แล้ว สื่อลูกหนังเผยเหตุผลที่แมนยูไนเต็ดตัดสินใจล้มแผนคว้าตัวฮูเลียน อัลวาเรสทั้งที่ตกเป็นข่าวกับดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาก่อนทำให้สุดท้ายแมนซิตี้ดึงเขาไปร่วมทัพแทน อดีตหัวหอกทีมริเวอร์เพลทประสบความสำเร็จคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วในซีซั่นแรกของเขากับสังเวียนแข้งเอติฮัดสเตเดียม โดยสตาร์วัย 23 กระทุ้งประตูโทนให้ทีมเปิดบ้านสยบเชลซี 1-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนขึ้นรับโทรฟี่อย่างเป็นทางการ ต่อกรณีของอัลวาเรส แรกทีเดียวแฟนบอลอังกฤษรู้จักชื่อนี้ในช่วงที่ราฟ รังนิกอดีตนายใหญ่ขัดตาทัพของแมนยูถูกระบุว่ามีแผนเซ็นสัญญากับเขาเนื่องจากคริสเตียโนโรนัลโดกับเอดิสันคาวานี่สองดาวยิงจอมเก๋าระเบิดตะข่ายให้ทีมได้ไม่มากพอ สุดท้ายกุนซือชาวเยอรมันตัดสินใจล้มเลิกดีลดังกล่าวทำให้เรือใบสีฟ้าเซ็นสัญญาแทนด้วยค่าตัวเพียง 15 ล้านปอนด์เท่านั้น ต่อประเด็นดังกล่าวเดอะเอ็กเพรสแฉว่ารังนิกมองว่าอัลวาเรสน่าจะต้องการเวลามากพอสมควรในการปรับตัวเล่นในลีกอังกฤษเนื่องจากเขาเป็นพ่อค้าแข้งลาตินก็หวังได้กองหน้าที่สร้างผลงานให้กับทีมได้ทันทีมากกว่าจนเป็นเหตุให้ทีมร่วมเมือง คว้าของดีมีคุณภาพไปเป็นกำลังสำรองที่กำลังจะพาทีมสร้างประวัติศาสตร์คว้า 3 แชมป์ ด้วยเหตุนี้จนถึงขนาดนี้แล้วแมนยูจึงไม่อาจแก้ปัญหาการทำเป้าที่ด้อยประสิทธิภาพได้เนื่องจากทีมจำเป็นต้องพึ่งพามาคัส แรชฟอร์ดอย่างหนัก จนกระทั่งเอริก เทนฮากนายใหญ่คนปัจจุบันต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยก็ถูกลือว่าเล็งทุ่มเงินคว้าแฮร์รี่เคนหรือไม่ก็วิกเตอร์โอซิเมนมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ โดยที่ผีแดงอาจต้องควักกระเป๋าสูงกว่า100 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ทันนี่ อัลวาเรสสอยตะข่ายให้กับแมนซิตี้ในทุกรายการรวม 17 ประตู รั้งดาวซัลโวอันดับ 2 ของทีมต่อจากเออร์ลิง ฮาแลนด์ที่ยิงไป 52 ประตู